และเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับภาคเอกชนไทยที่บริษัทปตท.ยังคงติดอันดับอยู่ใน 100 บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกค่ะ โดยนิตยสาร Fortune ได้ประกาศผลการจัดอันดับบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดของโลก 500 อันดับประจำปี 2015 ปรากฏว่าบริษัทปตท.ของไทยติดอันดับที่ 93 ซึ่งเป็นการติดท็อป 100 หรือว่าท็อป 100 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันค่ะ ขณะที่นายไพรินทร์ ชูโชติถาวรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.เปิดเผยว่าในการประกาศผลการจัดอันดับผ่านเว็บไซต์ของ Fortune ระบุว่าถึงแม้ปตท.ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเมืองถูกปิดล้อมอาคารสำนักงานใหญ่เมื่อต้นปี แต่ที่เป็นปัญหาต่อการดำเนินงานของปตท.อย่างแท้จริงก็คือผลกระทบจากการลดลงของราคาน้ำมันค่ะอย่างไรก็ตามด้านงานวิจัยและพัฒนาอย่างจริงจังและส่วนสนับสนุนที่ดีขององค์กรก็ถือเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ปตท.นั้นยังคงมีการดำเนินงานที่แข็งแกร่งนายไพรินทร์บอกว่าการที่ปตท.ได้รับการจัดอันดับที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องถือเป็นดัชนีชี้วัดถึงศักยภาพการบริหารงานที่ดีขององค์กรในมาตรฐานสากลและสะท้อนถึงขีดความสามารถของประเทศในการสร้างความเชื่อมั่นในกลุ่มนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศค่ะ